วันนี้ก็คงจะอากาศเย็นทั้งวันแบบนี้แหละ ดีเหมือนกันแหละงานทำงานทำการอากาศเย็นๆมันทำงานจะสบายๆถ้าทำงานอากาศร้อนมันพิชักจะไม่สนุก ไม่ว่างานภายนอกงานภายใน งานภายนอกถ้าอากาศร้อนก็ไม่สนุกงานภายในอากาศร้อนก็ไม่สนุก แต่ถ้าอากาศเย็นมันสนุกเด้ มันทำไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยเมื่อย งานภายในเหมือนกันน่ะนะ งานภายในลองนี่อากาศร้อนๆเดินจงกรมนิดเดียวก็ เหงื่อไหลไคลย้อยเปียกโชกไปหมดข้างหลัง นั่งภาวนาก็หลังมีแต่เหงื่อไหลเต็มไปหมดผ้าผ่อนเปียกเหงื่อ มันก็เลยรู้สึกว่า ภาวนาค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นพระเราเวลาถึงฤดูร้อนจริงๆเนี่ยนะ เดือนเมษาเดือนพฤษภาท่านจึงเอาเวลาเนี่ยนะกลางวันเนี่ยอากาศมันร้อนจัดๆมาเหลาไม้เจียเหลาไม้สีฟันกันเนี่ยนะเอากันเหลาไม้สีฟันเป็นวิหารธรรมเหลาไปพุทโธพุทโธพุทโธไปเดินจงกรมกับเหลาไม้ไป นั่งนั่งกับเหลาไม้ไป เอาค่าเวลาไม่ให้มันเสียเวลา แทนที่จะปล่อยจิตปล่อยใจมันฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆทั้งหลายไม่ว่าอดีตหรืออนาคต มันล้วนแต่สร้างความยุ่งเหยิงวุ่นวายเข้ามาภายในจิตในใจของตัวเองเท่านั้นแหละสู้มันอยู่กับที่ อยู่กับการเหลาไม้เจียเนี่ยนะอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธเป็นวิหารครับทำเครื่องอยู่เป็นสุขของท่าน แต่พออากาศเป็นใจอุตุสัปปายะอากาศเป็นที่เหมาะที่ควรแล้วเราก็เร่งทั้งกลางวันกลางคืน กลางวันเราก็เดินจงกรมได้สบายกลางคืนก็เดินจงกรมได้สบายจะนั่งภาวนากลางวันก็สบายกลางคืนก็สบายนั่นแหละที่ว่าอุตุสัปปายะ อากาศเป็นที่เหมาะที่ควรต่อการทำความเพียรต่อการภาวนา เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสอย่างนี้แล้วก็รีบเร่งทำความเพียรให้มากภาวนามันให้มาก งานภายนอกงานภายใน เป็นความสำคัญแต่งานอะไรก็ไม่สำคัญเท่างานรื้อจิตรื้อใจของเรางานรื้อภพรื้อชาติ ท่านจึงเรียกว่ากรรมฐาน กรรมะ การงานการกระทำ ฐานะที่ตั้งแห่งการงาน ที่ตั้งแห่งการงานงานที่รื้อภพรื้อชาติ มันเราถูกภพถูกชาติครอบงำมาจนนับไม่ได้แล้วการที่รื้อมันออก มันก็เป็นของหนักเป็นของธรรมดา แต่มันจะหนักอย่างไรมันก็ไม่เหลือวิสัย ถ้ามันเหลือวิสัยของคนจะรื้อถอนออกได้ก็คงจะไม่มีพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคงไม่อุบัติขึ้นพระสงฆ์สาวกอรหันต์คงจะไม่มีให้เรากราบท่านถึงท่านว่าสังฆังสนังคัจฉามิหรอก แต่นี่ไม่เป็นอย่างนั้นมันอยู่ในความสามารถอยู่ในวิสัยของคนเราที่จะประพฤติปฏิบัติได้ทั้งนั้นแหละ ขออย่างเดียวให้มีความภาคความเพียร ให้มีความตั้งอกตั้งใจจริง แล้วก็ยกสติยกปัญญาขึ้นมาเป็นเครื่องมืออันประเสริฐ อยู่ด้วยความมีสติคือมีความระมัดระวัง อาการความเคลื่อนไหวทั้งภายนอกและภายในการเคลื่อนไหวภายนอกคือเคลื่อนไหวทางกายทางวาจาของเราให้มีความระมัดระวังจะพูดจาอะไรก็ให้ระมัดระวังว่ามันเป็นโทษเป็นภัยหรือมันเป็นคุณเป็นประโยชน์มีปัญญารู้จักไต่ตองรู้จักคิดพิจารณาดู ถ้ามันเป็นโทษเป็นภัยเราก็มีสติเป็นตัวเบรกไว้เป็นตัวหักห้ามไว้ ถ้ามันเป็นคุณเป็นประโยชน์เราก็หนุนส่งด้วยความภาคความเพียร อันนี้ก็คือมีสติมีปัญญาไต่ตองคลี่คลายกำกับควบคุมภายนอกส่วนภายในจิตในใจของพวกเราถ้าเราปล่อยปละละเลยมันจิตใจก็มีแต่ความฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับความนึกคิดปรุงแต่งเล่ร่อนออกไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์เรื่องราวความยินดียินร้ายครอบงำจิตใจของเรายุ่งเหยิงวุ่นวายไปอยู่ตลอดมันหาคุณหาค่าหาประโยชน์อะไรไม่ได้เพราะเราปล่อยปละละเลยจิตใจอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เราบัติเกิดขึ้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้เราก็น่าได้คิดได้ข้อคิดแล้วว่ามันมีคุณมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหน ถ้ามันมีคุณมีประโยชน์ไปล่ะก็เราก็คงจะไม่ยุ่งเหยิงไม่เป็นทุกข์อย่างทุกวันนี้หรอกมันก็คงจะมีความสุข เบิกบานผ่องใสไป เป็นเครื่องอยู่แล้วแต่นี่ไม่เนี่ยการปล่อยปละละเลยอย่างนั้น มันก็มีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายมากขึ้นมากขึ้นทับถมลงไปภายในจิตในใจของเรา เรื่อยไปเรื่อยไปแต่จนกระทั่งตายจากไปแล้วมันก็ไม่หยุด ในการทับถมจิตใจมันก็ทับถมไปเรื่อยไปก่อภพก่อชาติมายุ่งเหยิงวุ่นวายไปอยู่ตลอด นี่แหละตัดตอนมันออก เราจะมีความเป็นอิสระได้ก็เพราะไม่ตาม ไม่ตามไอ้กำลังไอ้ ความผลักดันอยู่ภายในจิตในใจของเราก็คือกิเลสทั้งนั้นแหละคือเราไม่ตามกิเลส ถ้าเราไม่ตามกิเลสเรามีโอกาสเราก็มีโอกาสฝืนกิเลสมีโอกาสที่จะมาชำระกิเลสโดยเฉพาะน้อมนำเอาข้อปฏิบัติ มาศีลสมาธิปัญญา ศีลเป็นตัวกำกับกายวาจาของเราเราก็ต้องตรวจตาดูกายวาจาของเราให้มีความปลอดโปร่งให้มีความสะอาดปราศจากโทษน้อยใหญ่พูดอะไรไปแล้วมันไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยมันก็อยู่ในขอบเขตของศีลทำอะไรไปแล้วไม่เป็นโทษเป็นภัยก็อยู่ในขอบข่าย ของศีลนี่แหละเพราะฉะนั้นศีลนี้จึงเป็นตัวกำกับกายวาจาเป็นตัวชำระกายวาจาของเราให้สะอาด ปราศจากโทษน้อยใหญ่ทั้งหลาย เมื่อภายนอกไม่มีโทษไม่มีภัยมันก็ไม่เป็นอารมณ์เข้ามาครอบงำจิตใจของเราให้เศร้าหมองด้วยเวรด้วยภัยต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นเอาจากนั้นเรามาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีสมาธิสมาธิคือความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง จิตจะมีสมาธิได้มันก็ต้องมีความสงบนั่นแหละจิตที่จะมีความสงบจิตนั้นต้องมีหลักยึดถ้าไม่มีหลักยึดมันก็เล่ร่อนไปเป็นของธรรมดาเนี่ยแหละเหมือนว่าวที่ไม่มีสายป่านยึดมันก็ปลิวไปตามลมลมไปพาไปซ้ายก็ไปซ้ายลมพาไปขวาก็ไปขวามันก็ปลิวไปแบบไม่มีทิศไม่มีทาง จิตใจที่ไม่มีหลักยึดก็เหมือนกันเนี่ยมันก็เล่ร่อนไปกับความนึกคิดปรุงแต่ง ไปเกาะเกี่ยวกับอดีตบ้างอนาคตบ้างยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับความยินดียินร้ายอยู่อย่างนั้นเนี่ยนั่นแหละนี่ธรรมดาธรรมชาติของจิตที่ไม่มีหลักยึดเอาเราก็ยกเอาพุทโธมาเป็นหลักยึดของจิตอยู่ที่ไหนก็อยู่กับพุทโธพุทโธไป จะนั่งจะนอนจะยืนเดินนั่งนอนเรียกว่าทุกอิริยาบถเว้นแต่นอนหลับเท่านั้นแหละให้มีพุทโธเป็นหลักยึดไว้เพื่อไม่ให้จิตไม่เล่ร่อนออกไปเกาะเกี่ยวกับ อารมณ์เรื่องราวหรือความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลาย ให้มาอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธนี่แหละ เมื่อมันอยู่บ่อยเข้าบ่อยเข้าด้วยความมีสติก็นี่แหละกำกับจิตให้แนบแน่นอยู่ครับว่าพุทโธพอมันอยู่บ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็คุ้นเคย ในกับการอยู่กับพุทโธมันก็ไม่ดิ้นรนไม่ทุรนทุรายเหมือนแต่เก่าก่อน เพราะมันคุ้นเคยแล้ว พอมันคุ้นเคยมันก็อยู่กับพุทโธได้อย่างสบายจิตก็ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปสักวันหนึ่งไม่เนิ่นช้าหรอกมันต้องรวมตัวเข้าสู่ความสงบ นั่นแหละพอจิตรวมตัวเข้าสู่ความสงบตอนนี้พอมันอิ่มพอในความสงบแล้วถอนออกมาจิตนั้นจะถอนออกมาสู่ความรับทราบ ในสัมผัสต่างๆทั้งหลายแล้วแต่จิตนั้นจะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเนี่ยเราเรียกว่าสมาธิแหละ พอจิตมีสมาธิมันก็ไม่เอียงเอียงหวั่นไหวไปกับสิ่งที่มากระทบสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายแล้ว ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายก็ตามสิ่งที่ชอบหรือชังก็ตามจะไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราให้เอียงไปฝั่งยินดียินร้ายอีกต่อไปเพราะเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วจิตที่ออกไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ออกไปเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบนี่แหละปัญญาพอเราดำเนินชีวิตหรือการปฏิบัติธรรมมีปัญญานำหน้ากุยทางไปกุยทางไปในการดำเนินชีวิตกุยทางไปในการปฏิบัติธรรม การดำเนินชีวิตหรือการปฏิบัติธรรมของเราก็มีแต่ความเจริญมีแต่ความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนี่แหละเพราะการเพราะความภาคความเพียรเพราะความเอาจริงเอาจังของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเพราะนั้นให้พากันเชื่อมั่น พากันเชื่อมั่นในธรรมของพระพุทธเจ้า ว่าแล้วก็พาจะเชื่อมั่นในตัวเราเองด้วยเรียกว่าอัตตาเหียโตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนให้เชื่อมั่นในตัวเราเองแล้วก็ทุ่มเทลงไป ในการประพฤติปฏิบัติด้วยการเอาจริงเอาจังเราก็จะเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมจะได้สักวันหนึ่งเราจะเป็นผู้พ้นทุกข์ได้อย่างแน่แท้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความสามารถของพวกเราที่จะประพฤติปฏิบัติได้ทั้งนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติขึ้นมาไว้ ถ้ามันเหลือเกินความสามารถของมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติไว้หรอก นี่แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ล้วนแต่อยู่ในขอบเขตอยู่ในความสามารถของมนุษย์ที่จะประพฤติปฏิบัติได้ทั้งนั้นถ้าพวกเรา มาตรวจตาดูย้อนเข้ามาดูสิว่าเราเป็นมนุษย์ไหมถ้าเราเป็นมนุษย์เราก็สามารถปฏิบัติได้ขอให้มีความจริงจังมีความตั้งใจมั่นเท่านั้นแหละเมื่อเราทุกท่านทุกคนมีความตั้งใจมั่นแล้วเราก็จะเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมได้อย่างแน่แท้ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นผู้ทรงธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ พระเจ้าคูบาลเนี่ย พระเจ้าคูบาลเนี่ยภาวนาไม่นอน จนตาฟ้าฟางใบมองผ้าพวงมองไม่เห็นหมอมารักษา <coughs> หมอรักษาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หายอ่ะนะที่หลังหมอก็เลยบอกว่าเอ้าท่าน ท่านพระเถระท่านต้องไปพักผ่อนหลับนอน นะ ข้าพเจ้าจึงรักษาท่านได้ ถ้าท่านไม่พักผ่อนหลับนอนอย่างนี้ข้าพเจ้าจะไม่สามารถรักษาท่านได้ พระเจ้าขุบาลบอกหมออาตมาจะไปมัวประมาทนอนใจได้ยังไงในการไปจะไปพักผ่อน ไปพักผ่อนนอน นอนใจอย่างนั้นได้อย่างไรเมื่อความตายมันไล่เรามาทุกเวลาทุกเวลานะหมอก็บอกโอ้ยถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าก็ไม่สามารถรักษาท่านได้ <coughs> หมอก็เลยทิ้งจากไป พระเจ้ากุบาลก็เลยสอนตัวเองว่าอ้าวดูก่อนจักขุบาลแต่ก่อนนี้เธอก็คิดแต่พึ่งพ่อแม่ของเธอแล้วเดี๋ยวนี้พ่อแม่เธอไปไหนพ่อแม่เธอก็จากไปแล้วไม่ใช่เหรอ แม้กระทั่งเธอยังหวังพึ่งหมอหมอก็จากเธอไปแล้วดูก่อนจักขุบาลเธออย่าว่าแต่ผู้อื่นเลยที่เธอจะพึ่งบุคคลผู้นั้นบุคคลผู้นี้แม้กระสังขารของเธอดวงตาของเธอเธอจะพึ่งเขาเขาก็ยังจะจากเธอไปแล้วเธอจะหวังจะอะไรเธอจะหวังพึ่งใครอีกใช่ไหมทำไมเธอไม่รีบเร่ง ปลดเปลื้องชำระจิตใจของเธอเสียเดี๋ยวนี้เล่า พอสอนตัวเองได้อย่างนั้นจักขุบาลก็รีบเร่งทำความเพียร ทำความเพียรเอาจริงเอาจังอกจิตแบบไม่อยากไม่หลับไม่นอนไปอยู่ในสามเดียวบทยืนเดินนั่ง ไม่เอนหลังลงสู่แตะพื้นเลยไป ในวันนั้นพระจักขุบาลก็ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ตาบอดพอดี แต่ตาในสว่างจ้าขึ้นมาแม้ตานอกจะบอดก็ตามแต่ตาในมันสว่างซะแล้วไม่มีอะไรทรงเสียดายใช่ไหม เหมือนกับเราลงทุนไป100 บาทแต่เราได้มา10 ล้านบาทเนี่ยเราจะไปเสียดายกับ100 บาทอะไร อันนี้เหมือนกันธาตุขันธ์ร่างกายดูแลมันขนาดไหนถึงที่สุดแล้วก็เสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เพราะนั้นดูแลจิตใจของเราให้ดีนะเอามันก็จ้วงมาพักนี่ให้จิตใจเบิกบานผ่องใสให้เห็นอรรถเห็นธรรมโดยเร็วพลันเด้อ ดีแล้วดีแล้ว เอารับพรเนอะรับพรเราจะได้เปลี่ยนอิริยาบถกันเนอะ ตั้งใจรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเคปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุ มาเตวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทุนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังภาวะตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติ ภาวันตุเต อยู่ดีมีสุขทุกคนเด้อ